ถ้าคุณดูแผนที่จังหวัดกำแพงเพชร มีอยู่พื้นที่หนึ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือ นครชุม วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักนครชุม ผ่านโครงงานภูมินามท้องถิ่น ที่มาความหมายและอัตลักษณ์ของชื่อหมู่บ้านในตำบลนครชุม จังหวัดกำแพงเพชร เริ่มต้นบล็อกด้วยการแนะนำสมาชิกในทีมของเราค่ะ เรามีอยู่ด้วยกัน ห้า คน คุณครูเป็ด คุณครูอ๋อ และพวกเรา สาม คนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรู้จักนครชุม ผ่านบล็อกนี้สั้นๆ ง่ายๆ พร้อมความบันเทิงค่ะ ไปกันเลยจ้า เริ่มแรกนะคะ เราก็ขับรถไปที่ตำบลนครชุมนะคะ นี่คือป้ายตำบลนครชุม อ่ะ จะเจออะไรกันบ้าง ตามเราดูให้จบคลิปนะคะ ตำบลนครชุมมีหมู่บ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสาม หมู่บ้านค่ะ เราไปเริ่มกันที่หมู่บ้านแรกเลยนะคะ หมู่บ้านแรกคือหมู่บ้านวังยางค่ะ ในสมัยก่อน หมู่บ้านวังยางบริเวณนี้ มีห้องน้ำซึ่งถูกกัดเซาะจากแม่น้ำปิง และในพื้นที่บริเวณนี้ เดิมเป็นป่ายาง มีต้นยางใหญ่ขึ้นเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านแต่ก่อนประกอบอาชีพเผาน้ำมันยางขาย ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่ว่า บ้านวังยาง หมู่บ้านที่สอง บ้านหัวยาง หมู่บ้านหัวยางเป็นหมู่บ้านเก่าที่ตั้งอยู่บริเวณทางทิศเหนือของป่ายางหรือหมู่บ้านป่ายาง ด้วยเหตุดังกล่าว ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่ว่า บ้านหัวยาง หมู่บ้านที่สาม บ้านปากคลองใต้ หมู่บ้านปากคลองใต้เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บริเวณท้ายคลองสวนหมาก ซึ่งพอเวลาผ่านไปนานเข้า เส้นทางน้ำของคลองสวนหมากไหลออกบริเวณหมู่บ้านนี้ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของคลองสวนหมาก ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่ว่า บ้านปากคลองใต้ สถานที่สำคัญในหมู่บ้านปากคลองใต้นี้ จะเป็นที่ไหนไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่วัดพระบรมธาตุ วัดพระบรมธาตุเป็นวัดเก่าแก่ที่คนเชื่อว่า ภายในวัดแห่งนี้มีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าบรรจุอยู่ภายในเจดีย์ วันนี้พวกเราทั้งสามคนจึงพาเพื่อนๆมากราบไหว้ เอาฤกษ์เอาชัยสำหรับการแข่งขันกันค่ะ สาธุ หมู่บ้านที่สี่ หมู่บ้านปากคลองกลาง หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บริเวณตรงกลางคลองสวนหมาก ซึ่งพอเวลาผ่านไปนานเข้า เส้นทางน้ำของคลองสวนหมากไหลมาออกบริเวณนี้ ซึ่งอยู่ตอนกลางของคลองสวนหมากพอดี ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่ว่า บ้านปากคลองกลาง หมู่บ้านที่ห้า บ้านนครชุม หมู่บ้านนครชุม เป็นศูนย์กลางของตำบลนครชุม แต่เดิมเรียกปากคลองกลาง แต่ชาวบ้านนิยมเรียกว่านครชุม หมู่บ้านนครชุมเป็นชื่อหมู่บ้านที่ตรงกับชื่อเมืองในสมัยก่อน คือเมืองนครชุม ซึ่งแต่เดิมเรียกว่านครพระชุม ซึ่งมีเรื่องเล่าขานกันว่า หลังจากพระพุทธศาสนาร่วงไปครบ ห้าพัน ปี จะมีการเสื่อมสลาย และพระบรมธาตุที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ จะมารวมกันที่เมืองนครพระชุมแห่งนี้ ตามที่ศิลาจารึกหลักที่สาม หรือจารึกนครชุมได้บันทึกไว้ ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่ว่า บ้านนครพระชุม และก่อนเหลือเพียงบ้านนครชุมในที่สุด หมู่บ้านที่หก บ้านสว่างอารมณ์ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บริเวณวัดสว่างอารมณ์ ซึ่งมีวัดเป็นศูนย์กลาง ภายในวัดมีหลวงพ่ออุโมงค์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปั้นศิลปะเมืองเชียงแสน โดยวัดเป็นศูนย์กลางของชาวบ้าน จึงนิยมเรียกที่นี่ว่า หมู่บ้านสว่างอารมณ์ หมู่บ้านที่เจ็ด บ้านทุ่งสวน ในบริเวณหมู่บ้านทุ่งสวน ก่อนจะมีชาวบ้านอพยพไปอาศัยอยู่ พื้นที่นี้เคยเป็นสวนมาก่อน แต่พอชาวบ้านเข้าไปอาศัยอยู่ จึงเกิดเป็นบ้านเรือน และเป็นหมู่บ้านขึ้นอย่างในปัจจุบัน ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่ว่า บ้านทุ่งสวน หมู่บ้านที่แปด หมู่บ้านคลองแม่ลายเหนือ หมู่บ้านคลองแม่ลายเหนือ เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บริเวณเหนือของคลองแม่ลาย ซึ่งชื่อคลองแม่ลายเพี้ยนมาจากคำว่าคลองไม้ลาย คำว่าคลองไม้ลายเป็นชื่อเรียกสั้นๆ มาจากชื่อของต้นประดู่ลาย ซึ่งเมื่อก่อนมีขึ้นมากในบริเวณริมฝั่งคลองของหมู่บ้านนี้ ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่ว่า บ้านคลองไม้ลายเหนือ และเพี้ยนมาเป็นบ้านคลองแม่ลายเหนือในที่สุด หมู่บ้านที่เก้า บ้านทุ่งเศรษฐี หมู่บ้านทุ่งเศรษฐี แต่เดิมเป็นท้องทุ่งโล่งกว้าง มีนิทานพื้นบ้านเล่าต่อกันมาว่า ในทุ่งโล่งกว้างนี้ มีเศรษฐีคนหนึ่งมาสร้างป้อม สันนิษฐานว่าคือป้อมทุ่งเศรษฐี ได้สร้างไว้ใช้เป็นที่อยู่อาศัย และมีลูกสาวชื่อนางพิกุล นางพิกุลนี้ก็ได้สร้างวัดพิกุลอยู่ในบริเวณใกล้ๆกัน ซึ่งในหมู่บ้านทุ่งเศรษฐี มีโบราณสถานสำคัญ คือ ป้อมทุ่งเศรษฐี เป็นป้อมขนาดใหญ่ สร้างด้วยศิลาแลง คาดว่าน่าจะสร้างสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ด้วยเหตุนี้เอง ชาวบ้านจึงเรียกที่นี่ว่า บ้านทุ่งเศรษฐี หมู่บ้านที่สิบ บ้านโนนม่วง หมู่บ้านโนนม่วง มีวัดโนนม่วงเป็นจุดศูนย์กลาง แต่เดิมเรียกว่า บ้านธาตุหรือบ้านพระธาตุ เพราะในวัดโนนม่วงมีเจดีย์บ้านธาตุซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสุโขทัย แต่คำว่าธาตุไปพ้องเสียงกับคำว่าทาสที่หมายถึงทาสรับใช้ ซึ่งชาวบ้านมักเข้าใจความหมายผิด จึงเรียกหมู่บ้านนี้ใหม่ว่า บ้านโนนม่วง หมู่บ้านที่สิบเอ็ด บ้านหวังใหม่ หมู่บ้านหวังใหม่เป็นหมู่บ้านที่เกิดจากการขยายตัวของชุมชน การตั้งชื่อของหมู่บ้านมาจากความตั้งใจของชาวบ้านว่า ในหมู่บ้านที่สร้างขึ้นใหม่นี้จะเป็นความหวังใหม่ให้กับชาวบ้าน ได้มีชีวิตที่อยู่สุขสบาย จึงเรียกว่าบ้านหวังใหม่ หมู่บ้านที่สิบสอง บ้านเนินสำราญ หมู่บ้านเนินสำราญเป็นหมู่บ้านที่เกิดใหม่จากการขยายตัวของชุมชนเช่นกัน การตั้งชื่อของหมู่บ้านมาจากลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเนิน และคาดหวังว่าในหมู่บ้านนี้ ชาวบ้านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสำราญ จึงเรียกว่า หมู่บ้านเนินสำราญ หมู่บ้านที่สิบสาม บ้านป่ามะม่วง หมู่บ้านป่ามะม่วง เป็นหมู่บ้านล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่จากการขยายตัวของชุมชน ซึ่งในพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นป่าสวนมะม่วงมาก่อน จนมีการขยายตัวของชุมชนชาวบ้าน และได้ปรับพื้นที่จากป่ามะม่วง เป็นหมู่บ้านที่อยู่อาศัยแทน ด้วยเหตุนี้เองจึงเรียกว่าบ้านป่ามะม่วง โครงงานเล่มนี้จะสำเร็จลุล่วงไม่ได้เลย หากขาดท่านผู้นี้ ท่านอาจารย์สันติอภัยราช ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านประวัติศาสตร์จังหวัดกำแพงเพชร ที่สละเวลาได้ให้คณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนชากังราววิทยาได้เข้าสัมภาษณ์ และได้อธิบายความรู้เกี่ยวกับตำบลนครชุมได้อย่างกระจ่างชัดเจน ขอขอบคุณท่านอาจารย์สันติอภัยราชมาณที่นี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ สิบสาม หมู่บ้านในตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร หวังว่าทุกท่านที่ได้ชมบล็อกนี้ จะได้รู้จักตำบลนครชุมเพิ่มมากขึ้น ยังไงแล้วพวกเราขอฝาก โรงเรียนเล็กๆ โรงเรียนชากังราววิทยา อินชุ่มดีสารอุปถัมภ์ สังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ